ดอยหลวงเชียงดาวนี่
โอ้
วันนี้คุณต๊อกศุภกรมาเยี่ยมเยือนม่อนพระจันทร์ทรงกลดในรอบ6
สวย
ปี
โอ้โหแล้วนั่นถ้ำอะไรนะ
อันนั้นถ้ำค้างคาว
ถ้ำค้างคาวมีบินให้เห็นไหมฮะ
ถ้ำค้างคาว ฮะ
มีบินให้เห็นแบทแมนออกเวลาไหมฮะ
มีออกเวลาออกแล้วก็จะมีนกนางแอ่นด้วย
เวลาเข้า ตรงนั้นแอน
นี่ดอยหลวงเชียงดาวนี่นะฮะ นี่คือบรรยากาศ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
วันนี้วันที
15 ค่ะ
่ 15 กุมภาพันธ์
15 กุมภาพั
2567
นธ์15 กุมภาพันธ์
เดี๋ยวน้องไปถ่ายตรงนู้นให้เราจะเห็น
นี่
เนี่ยดูวิวนะฮะม่อนพระจันทร์
นี่บรรยากาศยามเย็นๆนะฮะบรรยากาศยามเย็นๆ ที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลด นี่
ไม่ต้องบินพารามอเตอร์ฮะอย่างนี้ก็มุม
ฮะ อันนี้อัดวิดีโออยู่เดี๋ยวค่อยไปออกลงเพจ
เหมือนพารามอเตอร์
นี่นะฮะ
ลมเย็นดีนะที่นี่ฮะ
เมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้อากาศประมาณ
10
14 13 14 13 14 องศานี่
14 15 13 14 15
อากาศยังเย็นหนาวเย็นนะฮะ
อากาศหนาวเย็น
นี่ อบล้อมด้วยดอยนางนี่ดอยหลวงเชียงดาวนะครับนี่
ดอยนางดูอันนี้
ดอยหลวงเชียงดาว
ดอยหลวงอันที่มีแหลม
มุมมองตรงนี้นะคุณต๊อกนี่มุมมองตรงม่อนพระจันทร์ทรงกลดตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ยอดฉัตรเขาเรียกเป็นอะไรมงกุฎ
เยอะ
เป็นมงกุฎนี่คุณไก่นี่คุณไก่สุดหล่อ
ไป
นี่
เมื่อกี้ลุงไก่
ไม่ได้เจอกันหลายปี นะฮะ
หลายปีดีดัก
เดี๋ยวก็มีโอกาสก็ไปกราบหลวงปู่ไปกราบหลวงปู่ที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลด
หลวงปู่
หลวงปู่นราสโพ
นาราสโพนั่นน่ะ
นะฮะหลวงปู่นราสโพเนี่ยท่าน องค์จริงท่านยังอยู่ในถ้ำ
นั่นน่ะ
ชื่อถ้ำขามนุ่น
ตรงนั้นป่ะ
ตรงที่ยอดพระธาตุดอยเชียงดาวนุ่นนะฮะ เพราะว่า องค์จริงท่านนี่หินครอบร่างไปหมดแล้วที่ว่าหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่ตื้อหลวงปู่ขาวทุกท่านทุกองค์ที่มาปฏิบัติธรรมที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดตรงนี้นะฮะนี่คุณต๊อกก็ได้มีโอกาสได้สร้างรูปเหมือนองค์ใหญ่อยู่เมื่อประมาณ6 ปีที่แล้ว นี่นะฮะตรงนู้นนะฮะพระธาตุดอยเชียงดาวนี่ โอ้นี่
มีโอกาสครับต้องมาฮะ
นี่
ที่นี่บรรยากาศ
นี่
หาซื้อไม่ได้ฮะมาฟอกปอดครับผม
นี่ นี่นะฮะขอบคุณสำหรับคุณต๊อกนะฮะสุภกรนี่
ต้องพระจันทร์ทรงกฎ
นี่
บรรยากาศก็ดี เจ้าของนั้นก็ดี ทำอะไรก็ดีแต่อย่าทำไม่ดี
เจ้าของเป็นฤาษีไปแล้วนะฮะทุกวันนี้นะฮะ นี่ ครับก็คงจะนำบรรยากาศช่วงเย็นๆของวันที่ 15 นะครับมาให้กับแฟนๆเพจม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้รับชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนี่ขอบคุณคุณต๊อกนะฮะแล้วก็คุณไก่แล้วก็น้องๆทุกคนที่
นี่เขามา
มาเยี่ยมเยือนนะฮะคิดถึงกัน
เชียงดาวพาทัวร์
นะ นี่ขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน นี่